การพลีกรรมเสริมพลังแก่คุณธรรมความบริสุทธิ์ และช่วยให้แต่ละคนสามารถควบคุมร่างกายและดวงใจ ให้รักพระเจ้าและผู้อื่น แท้จริงแล้ว การดำเนินชีวิตถือศีลบนความบริสุทธิ์ หมายถึงการรักษาดวงใจไม่ให้แบ่งแยก และมอบถวายตัวตนทั้งครบแด่พระคริสต์เจ้า เพื่อจะรับใช้อาณาจักรสวรรค์ด้วยความชื่นชมยินดีพร้อมกับพระคริสต์เจ้า สำหรับพระสังฆราชลัมแบร์แล้ว คุณธรรมความบริสุทธิ์ที่สูงที่สุด คือการยอมตัดสละความสนุกเพลิดเพลินทุกประการ ที่อาจจะแสวงหาได้จากสิ่งสร้างด้วยความเต็มใจ และยอมตัดสละแม้ความสุขที่ได้จากสวรรค์ด้วย เพื่อดำเนินชีวิตในจิตตารมณ์การพลีกรรม ภคินีต้องกระทำดังต่อไปนี้ ควบคุมความรู้สึกทั้งมวล การจินตนาการและตัณหา มีความสุขุมรอบคอบ และระมัดระวังคำพูดของตน สงบเสงี่ยมในการแต่งกาย และมีความประพฤติที่ซื่อตรง มีความเรียบง่ายตรงไปตรงมา ชัดเจน และรับผิดชอบในความสัมพันธ์กับผู้อื่น มีความรอบคอบ รู้จักยั้งคิดในการใช้ข้อมูลสื่อสารต่างๆ และในการพักผ่อน มีความขยันขันแข็งในการทำหน้าที่ประจำวัน เพื่อที่จะดำเนินชีวิตติดตามหนทางแห่งไม้กางเขน ภคินีต้องมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับข้อปฏิญาณ ในการชิดสนิทสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกับพระคริสต์เจ้าผู้ถูกตรึงบนไม้กางเขน